สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ค่าเงิน 4 สกุลหลักกันนะครับ ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้นะฮะ confirm ว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น แต่ confirm ด้วย Action Market นะฮะเป็นแท่งสีเขียวนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์เทคนิคบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งเขียวไป ส่วนวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก แต่การขึ้นครั้งนี้จะไม่เยอะแล้วนะครับ จะไม่เยอะแล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะฮะ ก็คือหมายความว่ากำลังอยู่ในโหมดการพักตัวนะครับ การพักตัวแต่ตอนนี้ก็เหมือน confirm ว่าอยากจะขึ้นเนาะ แต่ก็ยังไม่ confirm นะฮะ ยังเหมือนจะเฉยๆนะ เกือบแล้วนะ ต้องรอจบสัปดาห์นี้ก่อนนะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง ส่วนแรงขายนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวเหมือนกัน และมีแนวโน้มว่าจะลดลงเช่นกันนะครับนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับกำลังอยู่ในโหมดพักตัวก่อนนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น แต่ต้องรอ confirm อีกนิดนึงอีกสักวันสองวันนะครับ แบบนี้เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ เกิดจาก Action Market นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วประมาณ 7 แท่งก็ประมาณ 500 กว่าจุด ตรงนี้นะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ แต่การขึ้นครั้งนี้ก็จะค่อยๆไหลจนกว่าจะเจอ Action Market นะฮะ แบบนี้นะฮะ ก็ผลปรากฏว่าเป็น Action Market จริงๆด้วยนะครับ ก็คือ 2 แท่งแท่งนี้ทำให้เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นต่อนะฮะแบบนี้ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าขออีกนิดนึงขอให้จบโหมดพักตัวชุดนี้ก่อนนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับ เราก็คาดการณ์และสันนิษฐานว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high นะครับ แต่ก่อนที่จะทำ higher high ต้องรอให้จบรอบการพักตัวนี้ก่อนนะ มีโอกาสที่จะไหลขึ้นต่อนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับ แต่บังเอิญเขาเป็นแค่หลุมๆเนินๆเนาะนะก็ยังคงเป็นรอบสัญญาณที่ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกาะตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่ตอนนี้ ก่อนจะขึ้นต่อเนี่ยนะครับให้จบการพักตัวของชุดนี้ก่อนเป็นเรื่องปกตินะครับเราเรียกว่า demand effective expansion นะฮะคือการพักตัวของตอนหากเกิดการกระชากแรงๆของกราฟมานะครับมันจะมีการพักตัวเกิดขึ้น นะครับ แบบนี้นะครับทีนี้นะฮะเรามาดูคู่ของ EURUSD ก่อนนะครับตามรอบสัญญาณของเราตามระบบนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะครับ12แท่ง 4,000 กว่าจุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงแท่งนี้บอกว่านะครับ มีโอกาสจะพักตัวก่อนเนาะแต่ผลปรากฏว่านะครับเป็น รอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นต่อนะครับฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก Action Market เหมือนกันก็ปิดแท่งเขียวไปนะครับเมื่อวานไม่ชัดเจนนะว่าจะลงหรือว่าจะขึ้นนะฮะเมื่อวานก็แตะแท่งนี้อยู่ นะฮะแบบนี้ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็มีอาจจะลดลงบ้างอันนี้เราเรียกว่า demand effective expansion เป็นเรื่องปกติครับมีการแบ่งปิดของคนที่ถือ position ฝั่ง buy ตั้งแต่บริเวณนี้นะครับมีการแบ่งปิดตั้งแต่ตรงนี้นะฮะก็ประมาณ 4,000 กว่าจุด เรื่องปกตินะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะ คนที่เรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับสำหรับแท่งแดงที่เกิดขึ้นเห็นไหมแกนพักตัวเนี่ยไม่ได้เกิดจากแรงขายที่แท้จริงดูดีๆนะครับคือการปิด position ของฝั่ง buy หรือว่าแรงซื้อนั่นเองนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ EUR USD นะครับมีโอกาสที่จะเดินทางต่อได้อีก 1 ชุดนะฮะโดยการขึ้นครั้งนี้นะฮะเปอร์เซ็นต์จะขึ้นไม่แรงแล้วนะครับเพราะว่า Action Market ที่เกิดขึ้นนะฮะทำให้กราฟเกิดการพักตัวนะครับแบบนี้นะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับเรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณสั้นๆเท่านั้นไม่สามารถระบุได้แต่ตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับ3แท่งยังไม่ไปไหนเลยเนาะนะฮะ3แท่งนะครับยังไม่ไปไหน นะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะครับมีโอกาสจะขึ้นได้อยู่นะครับเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นได้อีก1ชุดนะครับในระยะใกล้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดู action market ที่เกิดขึ้นนะฮะมีโอกาสแบบนี้ก็ ยังไม่เดินทางเป็น pattern ที่ชัดเจนสักเท่าไหร่ นะครับส่วนวันนี้นะครับก็ขึ้นได้อีกนิดนึง นะฮะอีกนิดนึงนะฮะเปอร์เซ็นต์การขึ้นก็จะไม่เยอะแล้วนะครับนะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นอยู่แต่นะครับเขาทำเป็นรูปเนินนะครับไม่ได้เป็นรูปภูเขานะครับเป็นรูปเนินก็คือเรารู้เพียงว่าเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นแต่ตอนนี้ก็ค่อยๆไหลขึ้นโดยที่ pattern นั้นจะไม่ชัดเจนนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงบ้างนะครับส่วนแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงของ EU ว่านะครับมีโอกาสจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะฮะแต่การขึ้นครั้งนี้ก็จะ ค่อยๆขึ้นนะครับแล้วก็จะพักตัวแล้วก็ค่อยๆไหลขึ้นสมากาออกจะเป็น sideway up นะครับ นะฮะทีนี้เรามาดูคู่ของGU บ้างนะครับตามระบบนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้เดินทางมาแล้ว 9 แท่งก็ประมาณ 2,600 จุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่านะครับยังไม่ชัดเจนว่าจะเดินทางไปทางไหนเนาะฮะเหลือเหมือนอยากจะลงด้วยซ้ำแต่เผอิญนะฮะเป็น ปิดแท่งเขียวสูงๆไปแต่เป็นแค่โดจินะครับเป็นแท่งโดจิไปส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวก่อนชัดเจนนะฮะอาจจะใช้เวลาอีกสักระดับหนึ่งอีกสัก 2-3 วันนู่นนะครับนะฮะแบบ นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นแต่เผอิญเขาทำแค่เป็นเนินเนินหลุมๆไว้นะครับก็แปลว่า นะ2 เดือนที่ผ่านมาก็ยังแค่เป็น sideway นะครับ sideway ในกรอบเท่านั้นนะครับยังไม่สามารถเดินทางเป็น pattern ที่ถูกต้องได้นะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอาจมีแนวโน้มที่ลดลงบ้างตามกลไกของตลาดอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับที่เรียกว่า แรงซื้อนี่ก็ demand effective expansion นะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเช่นกันนะฮะ เราก็พอจะสรุปนะฮะแบบนี้นะครับว่ามีโอกาสนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นก่อนนะครับแต่ในระยะใกล้ขอพักตัวก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อ นะฮะแบบนี้นะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่านะครับอยากจะ พักตัวได้อีกหนึ่งชุดอยากจะพักตัวนะครับอยากจะ break out หรือ break down นะฮะแล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่ตอนนี้ไม่ confirm เนาะเอาเป็นไม่ confirm แล้วกันนะฮะนะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าจะเดินทางต่อด้วยความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้น EMA นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอมองทางออกนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะแต่การขึ้นครั้งนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะเมื่อวานเราคาดการณ์ตามข่าวนะครับผลปรากฏว่าก็ขยับขึ้นไปนะครับแล้วก็กลับลงมาที่เดิมนะฮะก็ยังคงอยู่ในกรอบนั่นเอง นะครับส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ แต่การขึ้นครั้งนี้ก็คงจะไม่แรงสักเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเริ่มสวนทางกันนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นคือการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชุดนี้อยู่ตรงบริเวณไม้หนึ่งเนี้ยนะครับมาถึงตรงนี้เนาะนะฮะแล้วตอนนี้ก็พักตัวนะครับขึ้นมาเท่าไหร่นะขึ้นมาสักประมาณเอาเต็มที่เลยให้ 1,300 นะครับแล้วก็กำลังย่อตัวลงมาก็ประมาณ 700-800 จุดเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่ อ่อนแรงแล้วกันนะฮะเกือบอ่อนแรงแล้วนะครับแรงซื้อแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงของ GU ว่านะครับอาจอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับจนกว่าที่จะทำ pattern ให้ถูกต้องนะครับเราถึงจะเจอโซนคาดการณ์ที่เป็น demand zone หรือ supply zone แต่รวมๆมานะครับแน่น่าจะมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้ ระดับหนึ่ง นะครับทีนี้นะฮะเรามาดู dollar index กันนะครับเขาเรียกว่าดอลลาร์ดิบนะฮะรอบสัญญาณตามระบบของเรานะครับตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับตอนนี้เดินทางมาแล้ว12แท่ง 3,600 จุดนะฮะ เมื่อวานเราวิเคราะห์ไว้ตรงแท่งนี้บอกว่านะครับเขายังอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่มีโอกาสที่จะชัดเจนสักเท่าไหร่เนาะนะครับเพราะเขาทำซูเปอร์ทิ้งไว้ก็แปลว่าตรงนี้มีโอกาสทำ lower low เขาก็เคลียร์ไปแล้วนะครับเพราะว่ารอบสัญญาณนี้ก็ ไม่ได้ชัดเจนอะไรนักหนานะครับเมื่อวานนะฮะในระยะใกล้นะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะครับของดอลลาร์นะครับเริ่มจากบริเวณนี้ที่เป็นไม้หนึ่งของเรานะฮะแบบนี้นะครับตลาดเช้านี้นะครับมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มจะลดลงบ้างนะเป็นเรื่องปกติอันนี้จะเป็น supply effective expansion นะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงแล้วก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ของดอลลาร์ว่านะครับมีโอกาสที่จะไหลลงต่อนะฮะมีโอกาสที่จะไหลลงต่อแต่การไหลลงนี้ฮะจะมีการพักตัวสักนิดนึงก่อนอาจจะขึ้นได้ไม่เยอะนะฮะอาจจะพักตัวลงก่อนเนื่องด้วยจากนโยบายและแผนของธนาคารกลางนะครับที่กำหนดเป็นนโยบายเขาเรียกอะไร dovish tone นะครับจะนโยบายประนีประนอมคงดอกเบี้ยนะครับไว้ที่ใกล้ๆศูนย์นะฮะจนถึงปี 2022 นะครับเมื่อคืนใครฟังข่าวก็น่าจะพอเข้าใจนะครับกับนโยบายและแผนในปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่2นะครับฝั่งธนาคารคนเรียนไปแล้วนะครับจำได้ นะฮะ ทีนี้นะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่านะครับยังไม่อยากไปไหนไกลก่อนก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่1ชั่วโมงของดอลลาร์นะครับตามรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบของเรานะครับตอนนี้เดินทางมาแล้ว3แท่งก็ยังไม่ไปไหนนะฮะยังไปไหน ยังไม่ระบุชัดเจนนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีก1ชุดนะฮะก็สมมติก็ไหลลงจริงๆนะฮะก็ไหลลงมาชุดหนึ่งอันนี้ Action Market นะฮะอันนี้เป็น Action Market เราวิเคราะห์ตามเทคนิคก่อน นะฮะแบบนี้นะครับส่วนในระยะใกล้ของวันนี้นะครับบอกว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้อีกหนึ่งชุดแต่การย่อตัวนี้ก็คงจะไม่รุนแรงสักเท่าไหร่แล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนเป็นรูปเหวเลยนะครับนะใครเรียนไปแล้วนะเป็นรูปเหวนะครับก็เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มจะลดลงบ้างนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงของดอลลาร์ว่านะครับอาจจะอยู่บริเวณนี้ก่อนยังไม่เดินทางนะครับจะขอพักตัวก่อนนะฮะ ทีนี้นะฮะเรามาดูในคู่ของ UJ นะฮะ USD JPY นะครับนะฮะรอบสัญญาณที่เกิดนะครับตามระบบของเราตอนนี้เดินทางมาแล้ว2แท่งเอา2แท่งก่อน2แท่งนะครับตอนนี้นะฮะก็เดินทางมาแล้วสักประมาณเอาเต็มที่ก็ให้ประมาณ500จุด นะครับนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไว้แท่งนี้บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกนะครับโดยเปอร์เซ็นต์การลงจะไม่เยอะแต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เป็นของ Action Market ก็ปิดแท่งแดง นะครับส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับในระยะใกล้นะบอกว่า Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับแปลว่ามีโอกาสที่จะลงได้อีกนะครับแต่การลงครั้งนี้ก็จะขอพักตัวก่อน อันนี้ค่อนข้างจะพักตัวเยอะเพราะว่าใครเรียนไปแล้วนะครับซูเปอร์บนซูเปอร์ล่างหักล้างกันเป็น sideway นะครับนะฮะแบบนี้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเราเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นโมเมนตัมที่เป็นหลุมกับเนินเท่านั้นนะครับเราก็พอจะสรุปได้ว่านะฮะมีโอกาสที่จะเป็นในระยะกลางก็ยังคงเป็น sideway ต่อ นะครับส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับเอาอ่อนแรงแล้วกันนะฮะแรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงมาหน่อยแล้วนะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกาะตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ของ UJ ว่านะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ต่อไปนะครับเพราะว่าทุก indicator ฟ้องชัดเจน นะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีกนิดนึงนะฮะอยากจะลงได้อีกไม่เยอะเปอร์เซ็นต์การลงจะเหลือไม่เยอะนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับเรามาดูใน time frame ที่1ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบของเรานะครับตอนนี้เดินทางมาแล้ว63แท่งก็ประมาณ 2,000 กว่าจุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะครับ ขอให้ confirm ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเกิดรอบใหม่นะฮะก็ย่อตัวลงมานะฮะแล้วก็ตาม action ที่เกิดขึ้นแต่การย่อตัวครั้งนี้เห็นไหมฮะจะไม่ค่อยมีแรงขับเคลื่อนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะเกิดจากปัจจัยฝั่งตรงข้ามด้วยเมื่อวานเป็นปัจจัยกระทบฝั่งที่เป็นดอลลาร์นะครับแต่ปัจจัยกระทบฝั่ง J ก็จะไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่ทำให้เกิดการหักล้างกันและทำให้เกิดเพียงแค่สั้นแท่งเทียนที่เกิดแท่งปอมๆสั้นๆหรือเรียกว่า doji นั่นเองนะใครเรียนเรื่อง price action มาก็น่าจะพอมองออก นะครับส่วน วันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่ายังขออยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะยังไม่อยากจะไปไหนไกลนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่ตอนนี้ขนาดเลยเนาะนะฮะแปลว่าค่อยๆไหลลงนะครับค่อยๆไหลลงเพราะว่ายังไม่มีการทำเหวที่ลึกลงเนาะยังอยู่เป็นเหวแบบ แอ่งใหญ่ๆอยู่นะครับก็เป็นรู้เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงดังนั้นเขาก็จะค่อยๆไหลลง นะครับส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวและมีแนวโน้มจะลดลงนะครับส่วนแรงขายนั้นก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงของ UJ ว่านะครับมีโอกาสที่จะอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆไหลลงแต่การไหลลงครั้งนี้จะเป็นแค่แบบ ไหลแบบน้อยๆจริงๆนะครับเพราะว่าแรงขับเคลื่อนไม่มีลักษณะการเคลื่อนที่ของโมเมนตัมหรือว่าพื้นฐานทางกลไกของตลาด FOREX นั้นนะครับปัจจัย2ค่าเงินน่าจะเป็นไปในทางเดียวกันนะฮะ แบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะคะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดเราจะเห็นได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟหลังเอฟเฟกต์ที่เกิดจากปัจจัยกระทบค่าเงินนี้นะครับจะไม่ค่อยเดินทางสักเท่าไหร่เนื่องด้วยนะครับปัจจัยกระทบหมวดที่2ด้วยนโยบายและแผนนะครับแล้วปัจจัยหมวดที่3ที่เป็นอื่นๆเนี่ยนะครับจะเป็น action ทางจิตวิทยานะครับทำให้นะฮะตอนนี้นะครับแผนที่จะเกิดจากอนาคตที่ยังไม่ถูกกำหนดที่เป็นการร่างแผนนะครับจะใช้นโยบายและแผนของปัจจัยหมวดที่2มาเป็น main ในการ วางแผนเศรษฐกิจดังนั้นนะครับช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่านะฮะคู่เงินนะฮะจะนิ่งๆก่อนนะฮะเพราะว่าต้องรอนะฮะรอเฟดปรับดอกเบี้ยให้เสร็จสิ้นก่อนเดี๋ยวเราจะเห็นนโยบายต่างๆของปัจจัยคู่เงินที่มีความสัมพันธ์กันนะครับแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันวันที่20นะฮะวันเสาร์ที่20มิถุนายนนะครับ ผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนท่านที่ลงเรียนไปแล้วนะครับก็สามารถ confirm ผมได้ตั้งแต่วันที่15นะฮะตั้งแต่วันที่15นะครับวันนี้ยังนะครับวันนี้ยังนะฮะแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ